ใส่กะเพรานะใส่กระใบมาได้ป่ะเนาะ <laughs> แล้วกะเพราเข้าท่าเข้าท่า
สงสัยจะต้อง อ่า เดี๋ยวถ้ากิจกรรมรอบหน้านี่ก็อาจจะต้อง
ทั่วประเทศหรือว่าไปทั่วโลกเลยตอนนี้นะครับกดไลค์กดแชร์วันนี้ผมขอ เดี๋ยวทีมงานทีมเทคนิคถ้าพร้อมแล้วแจ้งนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะได้ช่วยกัน
คนนะครับ พี่น้อง ไม่มีน้องแล้วมีแต่พี่ๆนะครับพ่อแม่นะครับเพื่อนๆนะครับที่มาในวันนี้นะครับเนาะ ก็ที่จะได้มาเรียนรู้แล้วก็มา มาร่วมกันนะครับในการที่จะสนับสนุนนะครับนโยบายครับ เส้นใยกัญชากัญชงนี่แข็งแรงนะ เขาไปใช้กัญชารักษาโรคในบ้านเขายังผิดอยู่ เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกที่ในประเทศไทยหรือจังหวัดเชียงรายสามารถขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่
อันนี้เหรอครับ จะเปลี่ยนดินนะครับ ครับ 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 เยอะที่สุด อ่า เราจะทำยังไงก็คือเริ่มเราได้เมล็ดมาแล้วมันจะมี
คนก็หา บ้านต้องมีเป็นสวนแล้วกัน <laughs>
เดี๋ยวเลยมันจะมีกลูดเมล็ดกับหัวเมล็ดที่แหลมๆเพื่อให้มันรากมันแทงออกมาง่ายๆ
ขอบคุณครับ
พอเราทำอย่าง
เดี๋ยวมาซอยพี่ เมื่อกี้ที่ยก
โอเคไม่ให้มันเปียกแล้วก็กระดาษที่
สอง หนึ่งสอง
ใช่ไหมไม่สูตรผสมดินใช่ไหมครับ
ขอวิดีโอหน่อยนะครับ
ดินปลูกเนาะ
ครับก็จริงๆแล้วอ่ะผมเริ่มต้นจากการที่ได้ได้เป็น กรรมาธิการการสาธารณสุขที่พิจารณาเรื่องกัญชามาตั้งแต่เมื่อสักเข้าไปสภาใหม่ๆจนถึงตอนนี้นะครับแล้วก็พอตอนนี้ที่มีการเปิดกฎหมายเปิดให้ให้มีการใช้กัญชาอย่างแพร่หลายแล้วเนี่ยก็เห็นว่ามีความเข้าใจผิดๆนะครับแล้วก็มีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับกัญชาพอสมควรนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือก็มีอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่มีหลายๆคนสนใจนะครับแล้วก็ แล้วก็อยากจะเข้ามา ศึกษาว่าจริงๆแล้วกัญชาเรามีมีผลดีผลเสียยังไงแล้วก็เอาไปปลูกเอาไปใช้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้ยังไงก็เลยเป็นที่มาในวันนี้ครับ
วัตถุประสงค์ของการจัดงานในโครงการนี้ครับ
ใช่วัตถุประสงค์ก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่ากัญชาคืออะไรแล้วก็ข้อดีข้อเสียของกัญชาคืออะไรแล้วก็เปิดโอกาสทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เปิดความเข้าใจของคนว่ากัญชาจริงๆแล้วเนี่ยมีมีผลดีอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ข้อควรระวังอย่างไรครับผม
กิจกรรมในวันนี้แล้วก็รวมไปถึงผู้เข้าร่วมเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
เอ่อในวันนี้เนี่ยที่มาร่วมงานเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยคนแต่ว่าหลังจากประกาศประกาศไปไม่กี่วันเนี่ยก็มีผู้สนใจลงทะเบียนมาตอนในในทางทางออนไลน์ที่เราให้ลงทะเบียนนะครับประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนซึ่งซึ่งทุกคนเนี่ยก็ดูก็ดูตื่นเต้นนะครับดูสนใจที่อยากจะเรียนรู้วันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าได้ไลฟ์ผ่านผ่านสื่อโซเชียลของทางผมด้วยแล้วก็ ได้ให้ข้อมูลผ่านไปเพราะหลายๆคนที่มาในวันนี้เป็นทั้งผู้นำชุมชนเป็นทั้งอสมนะครับแล้วก็เป็นคนที่ทำวิสาหกิจชุมชนอยู่แล้วก็เพื่อได้ไปกระจายข้อมูลต่อแล้วหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการจัดเวทีย่อยๆไปในตามพื้นที่ต่างๆด้วยครับ
ความรู้ความเข้าใจของพี่น้องประชาชนตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เออจริงๆแล้วข่าวสารออกมาในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นข่าวสารในเชิงลบค่อนข้างมากทีเดียวแต่ผมก็ มาฟังดูแล้วเนี่ยหลายๆคนก็ยังยังยังอยากจะเรียนรู้นะครับเอ่ออย่างที่ผมพูดในงานนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วกัญชาเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยเรามีการศึกษาว่ามันเป็นยาเสพติด ประเภทขนาดไหนรุนแรงขนาดไหนนะครับเมื่อเทียบกันดูแล้วเนี่ยกัญชาเป็นยาเสพติดที่มีความรุนแรงน้อยกว่าแอลกอฮอล์หรือน้อยกว่าพวกบุหรี่ด้วยซ้ำไปนะครับแต่เราก็ต้องไปแนะนำการใช้ที่ถูกต้องเช่นเยาวชนเด็กอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีหรือว่าผู้หญิงมีครรภ์เนี่ยก็ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับส่วนเรื่องของข่าวเรื่องของการผสมกัญชาในเมนูอาหารนู่นนี่นั่นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกอยากจะสื่อสารก็คือว่าจริงๆแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกับเราเห่อครับเราอยากจะลองเพราะว่ากัญชาถูกประกาศให้เป็นยาเสพติดเนี่ยมันหนึ่งชั่วอายุคนแล้วนะเพราะฉะนั้นสังคมก็เลยต้องต้องกลับมาเรียนรู้กันใหม่ว่าทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้นะครับอันนี้เป็นช่วงผมคิดว่าเป็นช่วงลองเป็นช่วงเรียนรู้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลับมาสู่ภาวะปกตินะครับแล้วมีการควบคุมที่ดีก็จะทำให้กัญชาเนี่ยไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือกัญชาเนี่ย เราเป็นประเทศแรกในเอเชียที่ประกาศให้ใช้กัญชาทางการแพทย์ได้อย่างเสรีนะครับมีการปลูกได้อย่างเสรีในการใช้ในครัวเรือนเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เป็นโอกาสของประเทศครับเป็นโอกาสของประชาชนที่อยากให้ทุกคนคิดว่าเราเป็นจุดมุ่งหมายที่ทุกคนเนี่ยจะเข้ามารักษาโรคด้วยกัญชาที่นี่ทุกคนจะเข้ามา ค้นหายากัญชาที่นี่แล้วก็มารักษาด้วยกัญชาที่นี่ครับแล้วรวมถึงทดลองเมนูกัญชาใหม่ๆที่นี่ด้วย
ครับ ครับอนาคตมองแล้วว่ากัญชาเนี่ยมันจะมีปัญหาเหมือนพืชเศรษฐกิจตัวอื่นไหมเพราะว่าจะมีพวกกลุ่มนายทุนเนี่ยเข้าไปครอบครอง
อือฮึ อ่าก็มีคำถามเรื่องของนายทุนเนี่ยมันผมก็อยากจะตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่าคำถามเรื่องว่ามีนายทุนขาใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังการผลักดันนโยบายนโยบายกัญชาหรือเปล่าเนี่ยในฐานะที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นในในในฐานะของกรรมาธิการสาธารณสุขนะครับแล้วก็มาจนถึงวันนี้เนี่ยยืนยันยืนยันด้วยหลักฐานเลยครับว่าไม่มีนายทุนใหญ่เพราะเพราะว่าหลังจากที่กัญชาได้รับการประกาศให้ให้เสรีแล้วเนี่ยทางการแพทย์ จะเห็นว่าไม่มีรายใหญ่ที่ออกมาขายกัญชาไม่มีรายใหญ่ที่ออกมาขายน้ำมันกัญชาไม่มีรายใหญ่ที่ออกมาแจกจ่ายกัญชารายใหญ่ที่สุดคือหน่วยงานราชการ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นเป็นสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะได้มีหลักฐานข้อมูลชัดเจนแล้วครับว่าโอกาสของพืชกัญชาที่จะเป็นเศรษฐกิจเนี่ยเป็นโอกาสที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองศึกษาดูครับแล้วก็อย่าให้เสียโอกาสจากจากการที่จะมาร่วมกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตครับ
คาดหวัง ผลของกิจกรรมนี้อย่างไรบ้างแล้วก็จะฝากถึงพี่น้องประชาชนอย่างไร
ครับก็กิจกรรมนี้ที่ ที่มาที่ไปก็คืออยากจะให้ทุกคนมีความเข้าใจครับเพราะฉะนั้นแล้วความคาดหวังคืออยากจะให้ทุกคนรู้จักกัญชา เข้าใจการใช้กัญชาอย่างถูกต้องกัญชาและกัญชงนะครับรู้จักว่ามันใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างและจุดประกายให้ใช้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจของกัญชากัญชงได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ข้อมูลได้ความรู้ที่ถูกต้องแล้วเราก็จะไปขยายผลต่อได้ครับก็หวังว่าเชียงรายนะครับแล้วก็ในประเทศไทยหลายๆพื้นที่เนี่ยก็ได้ประโยชน์จากการที่มีพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่เราจะไม่ได้แค่ปลูกพืชเพื่อไปขอรับเงินชดเชยเราไม่ได้ปลูกพืชเพื่อหวังว่าวันหนึ่งเราจะมีคนมาช่วยเหลือแล้วรับซื้อแต่เรามีทางเลือกมากขึ้นในการผลิตพืชผลเกษตรครับผมรวมถึงการทางเลือกในการที่แปรรูปด้วยกัญชากัญชงเนี่ยในฐานะที่ประเทศไทยเราเริ่มก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ไปวิจัยทำเป็นยาทำเป็นสารเคมีทำเป็นเครื่องสำอางอะไรพวกนี้ได้ก่อนครับ สำหรับคนที่อยากจะปลูกกัญชาในตอนนี้นะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนได้ ทั้งทั้งช่องทางออนไลน์แล้วก็ทางออฟไลน์นะครับออนไลน์ก็คือลงทะเบียนในแอปนะครับแอปพลิเคชันนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันปลูกกันนะครับของ อย.นะครับตรงนี้เนี่ยก็ลงทะเบียนง่ายๆครับก็หลังจากลงทะเบียนแล้วก็สามารถปลูกได้เลยหรือว่าถ้าไม่ทำไม่เป็นหรือว่าไม่มั่นใจเนี่ยก็ไปติดต่อรพสตใกล้บ้านได้หรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านได้เพื่อไปขอข้อมูลหรือว่าไปแจ้งที่นั่นได้ครับอันนี้ก็คือก็คือแนวทางนะครับเพื่อที่ให้การปลูกเนี่ยทำได้อย่างถูกต้องการจดแจ้งนี่คือการไม่ได้ขออนุญาตครับจดปุ๊บปลูกได้เลยครับผมครับ
อืมครับ